สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจก็จะแกงส้มกุ้งกับมะละกอนะ เครื่องแกงก็ไม่มีอะไรมาก พริกขี้หนูสด พริกขี้หนูแห้ง ขมิ้น หัวหอมหัวกระเทียมอย่างละเล็กอย่างละน้อยนะ ชอบหอมมากก็ใส่มาก ชอบหอมน้อยก็ใส่น้อย แล้วก็ตำจนละเอียดเลย ขมิ้นก็เหมือนกัน ถ้าชอบเหลืองมากก็ใส่มาก ชอบเหลืองน้อยก็ใส่น้อย ไม่ตายตัวนะ กับข้าว ล้างครก แล้วก็ใส่ลงไปด้วย นี่ก็คือ กุ้งกับมะละกอนะ ก็จะใส่มะละกอลงไปก่อน เดี๋ยวสักครู่เดือดแล้วเราก็จะใส่กุ้ง ก็เริ่มเดือดแล้วนะ สมใจก็จะใส่เกลือ ใส่น้ำตาลเล็กน้อย ตามอัธยาศัยนะ แล้วก็ใส่ผงนัว แล้วก็ใส่กุ้งลงไป ใส่มะนาวนะ อย่าว่าแกงนิดแกงหน่อยนะเพื่อนๆ ถ้าไปซื้อก็หลายบาทอยู่ จากนั้นก็ชิมรสจ้ะ ของสมใจก็มีความเปรี้ยวความ หวานความเค็มกลมกล่อมนะ ชอบแม็กกี้ก็เติมแม็กกี้หน่อยหนึ่ง อืม รสชาติ เป็นไงจ๊ะเพื่อนๆ ไลน์นี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาชมแกงส้มกุ้งมะละกอบ้านสมใจนะจ๊ะ ขอให้เพื่อนๆ ทุกๆบ้านที่มาชมมาเยี่ยมบ้านสมใจมีความสุขสมหวัง ทำอะไรก็ให้ปัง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 นะจ๊ะ สวัสดีจ้า